สวัสดีค่ะวันนี้เรามาสัมผัสกับร้านไก่ย่างต้นตำรับนะคะ ร้านวิเศษไก่ย่างนะคะ อร่อยมากว่า หกสิบ ปีชื่อดังนะคะ ย่านสามเสนนั่นเอง ตอนนี้ร้านเขาอยู่ ขยับขยายเข้ามาด้านในสุดนะคะทำสวยมากนะคะ ติดกับท่าเรือพายัพนะคะ ถ้าเดินทางก็เรือธงแดงนะคะถึงท่าเรือเลยนะคะ บรรยากาศร้านเนี่ยใหญ่มีที่นั่งหลายโซนทีเดียวนะคะ ติดกับสนามฟุตบอลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งด้านในของร้านเขากันค่ะ โซนนี้จะเป็นห้องปรับอากาศนะคะ เย็นสบายๆนะคะ ก็มานั่งโซนนี้กันได้นะคะ ส่วนด้านนอกนะคะก็จะ มีโซน outdoor ที่อยู่ริมแม่น้ำบรรยากาศดีมาก นี่อย่างนี้เลย ก็สำรองที่นั่งล่วงหน้ากันได้นะคะ บรรยากาศดีสุดยอดไปเลย เดี๋ยวไปชิมอาหารเด็ดเขากัน ร้านแรกนะคะ ไก่บ้านย่างนะคะ มาร้านนี้ก็ต้องกินไก่บ้านย่างนะคะ ส้มตำไทยนะคะ กินกับไก่ย่าง อร่อยอร่อย ปลาทับทิมทอดสมุนไพรนะคะ เครื่องเยอะมาก จัดเต็มจริงๆยำถั่วพูค่ะ สตูลิ้นวัวค่ะ มาเป็นชุดแบบนี้เลยนะ มีขนมปังด้วย ฉาหม้อไฟนะคะ มีกุ้งปลาปลาหมึก แต่ถ้าไม่ชอบอันไหนก็เลือกได้นะคะ ตอนนี้มัทฉาหม้อไฟก็ <laughs> เดือดมาก โอ้โห